สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คณะวิจัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยหรือมจร ลงพื้นที่วิจัยการบริหารจัดการขยะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ติดตามจากคุณปุณธนิตาวากระดวนค่ะ
ทีมวิจัยมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือ มจร ยกระดับการจัดการขยะสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรมวิถีพุทธอย่างต่อเนื่อง ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์แม่ชีกฤษณารักษาโฉม ผู้อำนวยการหลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต ภาคเสาร์อาทิตย์ บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พร้อมด้วยพระมหาวรันทร ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อรชรไกรจักร และคณะวิจัย ลงพื้นที่บ้านหนองสวง ตำบลหนองขนาก อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อศึกษาปัญหาเกี่ยวกับการจัดการขยะ พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรมวิถีพุทธในการจัดการขยะในชุมชน โดยจะมีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย อาทิ การคัดแยกขยะ จัดการขยะตามแนว สาม อาร์ เอส กิจกรรมหน้าบ้านน่ามอง เรียนรู้การทำงานกระถางปลูกผักจากยางรถยนต์เป็นต้น มุ่งหวังนำงานวิจัยสร้างองค์ความรู้ให้ชุมชน ในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง เพื่อพัฒนาชุมชนให้ปลอดขยะอย่างยั่งยืน สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้มีประชาชนให้ความสนใจกว่า สามสิบ ครัวเรือน ที่เข้าร่วมโครงการ โดยมีพันจ่าเอกชัยรัตน์วรรณอุบล อดีตปลัดเทศบาลตำบลม่วงคัน ที่มีความเชี่ยวชาญการนำขยะมารีไซเคิล เป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ ทางด้านนายนพดล หวังวีระ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองขนาก กล่าวว่า สำหรับโครงการของคณะวิจัยมจร สอดคล้องกับการดำเนินงานของอบต.หนองขนาก และกระทรวงมหาดไทย ที่ดำเนินการจัดการขยะทั้งขยะรีไซเคิล และขยะเปียก ที่มาจากเศษอาหาร ผักผลไม้จากครัวเรือน ซึ่งมีปริมาณมาก โดยงานวิจัยดังกล่าวจะเป็นการลดขยะได้อย่างยั่งยืน ทำให้ประหยัดงบประมาณการบริหารจัดการของขยะอบต.หนองขนาดได้อย่างมาก
วันนี้ก็ได้รับการอบรมนะครับของนวัตกรรมในเรื่องของขยะนะครับ ซึ่งนำโครงการขยะนี้เข้ากับวิถีพุทธนะครับ ในเรื่องของโครงการนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เรามีการสอดคล้องในเรื่องของการดำเนินการจัดการขยะให้ลดน้อยลงนะฮะก็จะมีการคัดแยกขยะนะครับ เช่นขยะที่ รีไซเคิลนะครับเราก็ ตอนนี้เราก็จัดตั้งธนาคารขยะนะครับขึ้นนะครับแล้วก็โครงการของขยะเปียกก็สอดคล้องกับทางของกระทรวงมหาดไทยนะฮะซึ่งกำลังดำเนินการตอนนี้นะครับก็จะลงพื้นที่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วละครับตอนนี้ก็โครงการนี้ก็เข้ามาสอดคล้องกันนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของการลดจำนวน ถุงพลาสติกนะครับ พวกโฟมต่างๆนะครับเราก็นำถุงผ้าเอาเข้ากลับมาใช้ไป ซื้อของตาม ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับก็เป็นประโยชน์คือลดจำนวนถุงพลาสติกลงนะครับ แล้วก็โครงการทั้งสามอย่างที่กล่าวมานั้นนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการลดขยะอย่างที่จะเราว่าตอนนี้เรามีขยะมีจำนวนมากนะครับวันหนึ่งนี่เป็นตันๆนะฮะตอนนี้ถ้าเราลดทำได้โครงการนี้เราก็จะเหลือนี่วันหนึ่งไม่ถึงครึ่งตันนะครับซึ่งเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดปริมาณขยะลงนะครับแล้วก็จะเป็นการลดโลกร้อนนะครับซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลเราก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่นะฮะ ก็เป็นการสอดคล้องกันนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือ บ้านเมืองเราก็สะอาดขึ้นนะครับชุมชนเราก็สะอาดขึ้นก็เท่าที่เราลงในพื้นที่นะครับแล้วก็ทำการอบรมแล้วก็ ให้วิธีการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ ชี้เหตุชี้ผลให้เขานะครับชี้ประโยชน์ให้เขานะครับก็มีประชาชนส่วนมากนะครับเข้ามาร่วมในโครงการนี้เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ให้ความสนใจนะฮะแล้วก็โครงการนี้ตอนนี้เราใช้แค่หมู่บ้านเดียวนะครับซึ่งเป็นนำร่องนะครับแต่ต่อไปเนี่ยในพื้นที่ของผมเนี่ยก็คงจะ ให้ทั้งหมดนะครับทั้งตำบลเราจะ ดำเนินการเหมือนกันในโครงการนี้เช่นกันนะฮะเพราะว่าเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเป็นการลดลดโลกร้อนนะฮะแล้วก็เป็นการลดขยะด้วยนะฮะแล้วลดปริมาณของงบประมาณของอบต.ลงได้อย่างเห็นได้ชัดนะครับผมอยากจะให้โครงการนี้นะครับยั่งยืนแล้วก็ยั่งต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำไปเผยแพร่ให้กับชุมชนอื่นๆนะครับ ที่เราทอที่จะทำได้นะฮะเพราะว่าโครงการเหล่านี้ถ้าประชาชนเราไม่ได้รู้แล้วเราไม่ได้ศึกษานะครับเราไม่ได้มาได้ข้อมูลจริงๆนะครับก็ไม่มีความเข้าใจนะครับก็อยากจะให้โครงการนี้ยั่งยืนต่อไปครับ